สวัสดีค่ะผมกุ้ง channel Paoyingchub วันนี้นะคะกุ้งจะมาทำ reaction ของร้องข้ามกำแพงนะคะบิวกิ้นนั่นเองค่ะ คือทุกคนคือกุ้งมาไม่ทันเขาร้องคนแรกไปแล้วนะคะ ก็คือพี่เกสการก้าวกับพี่อะตอมนะคะ ตอนนี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ กุ้งเพิ่งมาบ้านนั่นเองค่ะ โอเค เราไปดูบิวกิ้นกันเลยค่ะ
เซฟครับ5 4 3 2
มาถึงซุปตาคนสุดท้ายในวันนี้ครับบิวกิ้นครับ5คนจริงๆแล้วถือว่าคุณได้เปรียบนะ อย่างพี่เจี๊ยบเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่เชื่อได้ไหมฮะ
เชื่อได้ครับเชื่อได้ครับ เพราะเมื่อกี้เขาอยู่นี่เขาก็ไม่โกหกนะ
อย่าตอกย้ำพี่จะดูโง่กว่าเดิม
อย่าไปตอกย้ำนะตรงนั้นสำหรับคำใบ้ของบิวกิ้นครับเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกม เกมนี้ง่ายๆเลยคือเกมปาลูกดอกนะครับมีลูกดอกอยู่5ลูกนะตรงนี้ครับและเห็นอยู่แล้วตรงนั้นเป็นวงล้อจะมีรูปใบหน้าของซุปตาทุกคน อันนี้เป็นเฟรมครับอันนี้พี่เจี๊ยบครับอันนี้เกรซครับอะตอมและใครวะ
พี่หนุ่ย
โกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกวา
ที่อุ้ยเต้นน่ารัก
โกโกวา
โอ้
ปาลูกดอกตรงนั้นมันไม่ท้าทายหรอกคะคุณปามาตรงนี้เลยดีกว่า
อันตราย ถ้าปาลูกดอกโดนหน้าซุปตาถือว่าได้คำใบ้ครับแต่ถ้าปาโดนระเบิดถือว่าไม่ได้คำใบ้
จมูกสุสันเป็นคมมากเลยอะทุกคน
แปลว่าคำใบ้ที่มากที่สุดคือ5คำใบ้ตรงนี้นะครับ
ลูกหล่อมาก
โอเคครับดอกแรก1 2 3ครับ ดอกแรกถือว่าไม่ได้คำใบ้ครับ
แล้วเขาไม่หมุนไม่อะไรหรอ
ให้หมุนป่ะ
มันต้องหมุนสิ
ไม่งั้นพี่นุ้ยไปหมุนให้หน่อยครับ
เขามีพิธีกรอยู่
อ๋อ
อุ้ย จริง100 คะแนนเต็มเลยนะ
ดอกผ่านไปยังไม่ได้อะไรเลยดอกที่3ครับ
พี่นุ้ย
โกโกวา
โดนสันจมูก
คือหวังจะปิดชีพกูละ
ดอกที่4เชิญครับ
อุ้ย
ว้าว
อยู่นี่นะลูกดอกถ้าใครหาไม่เจอ
อย่างนี้แหละเล่นฟิตเนสแล้วพลังมันเยอะอ่ะลูก
ได้แค่คำใบ้เดียวเองฮะตอนนี้
คุณ
เอายังไงฮะ
มันดอกสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องเพิ่มพลังแล้วล่ะ
เฮ้ย
น่ารัก
แล้วบิวกิ้นจะได้กินไหมวันนี้
กินสิ
ซ่ามากเลย
มันซ่า
มาก
คุณต้องดื่มให้หมดกระป๋องมันจะเพิ่มพลัง
ลองดูคุณทำได้
โอ้ย หนูดื่มจริงด้วยนะ โอ้ยสุดยอด เลอไปเลยสิคะลูก
ซ่าจริง
เดี๋ยวคุณดูคุณนุ้ยธนวัฒน์สามารถทำได้
โอ้ยซ่ามาก
ซ่ามากคุณ
ครั้งเดียวหมดครับ
เฮ้ย
เพื่อความสวยงามโดยเฉพาะเลย
สุดยอด
ไม่หันโลโก้ออกที่ไหนเลย เป็นไงอะถ้าเป๊ปซี่ข้างหน้าไม่มีจะเป็นเรื่อง ทั้งที่รูอยู่ตรงนี้ถ้ากินจริงไม่เห็นโลโก้
เออ
ให้เห็นโลโก้
สุดยอด
ให้เป๊ปซี่เขา โอ๊ยตายแล้ว
ได้
ซ่าขึ้นไปเลย
เอาเราสุดท้ายขอให้ได้คำใบ้ครับ
ตรงกลาง
ไม่ได้ครับได้คำใบ้เดียวนะครับเก็บอุปกรณ์ได้เลย
เออ
ได้คำใบ้เดียวนะครับของบิวกิ้นและคำใบ้นั้นก็คือ2556ครับ
เดี๋ยวนะ
ทะเบียนรถป่ะ
พี่ปอยแน่ๆทุกคน
โทรศัพท์เปล่าสี่ตัวท้าย
ลงท้ายด้วย 2556โหมันกว้างมากเลยบิวกิ้น
พี่ปอย
หรือปีที่เข้าวงการ
ปีที่เข้าวงการ
ที่เข้าวงการฮะ
9 ปี
9 ปีที่แล้ว มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสี่ตัวเลขนี้ไหมฮะ
งงไปเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลยและได้แค่คำใบ้เดียวด้วย
งงไปเลย
ถ้างั้นผมว่านี้ต้องพึ่งตัวเองเลย จับเสียงอย่างเดียวครับเพลงที่ใช้วันนี้คือเพลงอะไรครับบิวกิ้นครับ
เพลงเกี่ยวกันไหมครับ
จากอิงค์วรันธรนะครับในเวอร์ชันของบิวกิ้นและนักร้องหลังกำแพงคนสุดท้ายขอให้ทายถูกครับเชิญเลย
5 6หรอ อะไรอ่ะคืออะไร2556 256
หลังกำแพงหมายเลข 3 จะเป็นใคร และบิวกินจะเป็นคนเดียวที่ทายถูกกลับบ้านไปได้หรือไม่
พี่ปอยแหละทุกคน
พร้อมกันครับ
ผิวขาวขนาดนี้ จะมีใครไปได้คะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เขามีไลน์ผม
เฮ้ยยังไง
เริ่มนึกออก
พูดชื่อมาพูดชื่อมา
พี่ใหม่ดาวิกา
ดี
ชัวร์ครับ
เพลงไอไม่โอเหรอ เพลงตัวเองหรือเปล่า ทุกคน ตรงนี้ทุกคนกุ้งไปหาข้อมูล 256 ของพี่ปอยมา ก็คือเขาได้ร่วมงานแสดงฮ่องกงนะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าพี่ปอยหรือเปล่านะทุกคน แต่เขาคือแบบว่าได้ร่วมแบบว่าแสดงที่ฮ่องกงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็รอติดตามเลยแล้วถ้ามีแบบไลน์ของบิวกิ้นแล้วแบบเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบว่าคุยเรื่องธุรกิจกันหรือเปล่า เพราะว่าทางอีมูชามนะคะน้องเนี่ยได้ทำการ ผลิตที่โรงงานพี่ปอยด้วยนะคะ ก็รอติดตามเลยค่ะทุกคนว่าเป็นยังไงนะมาแล้ว หล่อมาก เพลงเกี่ยวกันไหมค่ะ ของพี่อิงค์วรันธรนะคะ พี่ปอยว่าพี่ปอยอยู่ดีอะ
จะมีเพลงรักเพลงซึ้ง
เพราะมาก
ไม่เคยชอบฟัง พอได้ยินช่วงนี้ทีไรฉัน
น้องเจาะหูเหรอ
ตามทุกครั้ง
เพิ่งเห็นน่ะ
คืนปิดไฟรีบนอนให้พ้นคืนไป
บิวกินกับเดฟคือดี
แต่คืนนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้
หล่อมากลูก
ในเวลามีใคร เขาเล่าเรื่องเธอให้ฟัง
พี่ปอย
ฉันสงสัยอยากรู้อยากถามมากกว่าเรื่องใดทุกครั้ง
เหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร
เพราะมาก
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันนึกย้อนดีๆที่ฉันนั้นเป็นแบบนี้
บิวกินกับหูคือดี
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้า
พี่ปอยอ้าย แก
มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกอยู่เปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา
ทุกคนบิวกินเจาะหูคือดีอ่ะ
มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้
ปอยสวยมาก
เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันแม้โลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย
ที่สุดแล้วบิวกิน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นนักแสดงฮะ
คุณหมายความว่าเขาร้องเพลงเป็นยังไงฮะ คุณพูดมา
เขาก็ร้องดีในแบบของเขาพี่นุ้ย
อยู่เป็น
10ให้เท่าไหร่ครับ
10ของตัวเขา เพราะเขาเต็มที่
เกสเธอฟังเขาไว้สิว่าเขาพูดยังไงอ่ะ
มันต้องพูดแบบนี้เนาะโอเค โอเค
อายุประมาณเท่าไหร่ คิดว่า
อยู่ในช่วง 25 ถึง 35
พี่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องพีพีเอ้ย
เออ
แม่
พี่พีก็เคยทำงานกับน้องพี่พี
นี่ เจี๊ยบครับ
อันนี้คือความเจี๊ยบ และผมเชื่อว่าจังหวะนี้บอยพีซเมเกอร์จะนั่งอย่างนี้อยู่
ขออย่างเดียวอย่าเผลอบอกนักร้องหลังกำแพงก็พอแล้ว ขออย่างเดียว
อาเชิญบอกไป
พี่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องบิวกิน
ครับ
ถ่ายละครด้วยก็เป็นวัยใกล้เคียงกันค่ะ
วัยใกล้กับบิวกินครับ
คือความสวยระดับโลก
มงลงเลย
มงลงเลยดูเลยมงลง เมื่อกี้อย่างนี้เลยมงลงเลยมงลง
เป็นนางแบบระดับอินเตอร์เนาะ
เป็นระดับอินเตอร์
ใช่
เรียกว่ามหาราณีดีกว่า
เฮ้ย
ระดับอินเตอร์นี่ไม่เท่าไหร่ไประดับดาวอังคาร
มันเกินไปมันเวอร์ไป
มันเวอร์ไป
เวอร์ไป
แต่จริงๆคือใครก็ต้องรู้จักเขา
เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นทางด้านภาษา ฝรั่งเศสก็พูดได้
เฮ้ยขอสักหน่อยนึง
ครัวซอง
โคซอง
เกาหลีก็พูดได้
เฮ้ยเกาหลีขอสักนิด
อีตูดี้
ลักษณะอยากแต่งหน้าแล้วล่ะ ภาษาเยอรมันกับบิวกินหน่อย
ขาหมู
เออ
อะไรวะเนี่ยครับผม
อุ้ยตลกเหมือนกันนะเนี่ย พูดจีนเก่งด้วยอ่ะ
พูดจีนเก่งอ่ะ
เออ ซื่อเก่งเหล่าไก กวางซีซีมาเก่งเอง
นี่ห่าว
นี่ห่าว
สีเฉียงเฉียงต้องข้ามรั้ว
ไม่ต่างจากหมาเก่งเองนะ
ไม่น่าเชื่อคนนี้เขาก็คุยภาษาจีนได้พี่เจี๊ยบครับคุยกับเขาหน่อย
พูดจีนได้ความสามารถพิเศษของพี่เจี๊ยบ
ดาราอินเตอร์
ลองดู
今天你累吗
มาเก่งเอง
不好意思我知不道
เฮ้ยพูดได้จริงด้วยอ่ะ
โอ้โหใบสุดๆเลยนะ
อ้าวมีน้อยคนพูดภาษาจีนได้ ลองคิดดู
เราเคยทำงานด้วยกันหรือเปล่าอ่ะ
เคยค่ะ
เป็นงานแสดงหรือว่าเป็นงานเพลงหรืออะไรครับ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้แต่ว่าเคยทำงานด้วย
มิวกี้เนี่ยต้องหูคือดี
ไม่ได้มันนึกไม่ออก
นึกไม่ออกฮะ
เราเคยมีความทรงจำร่วมกันสักอย่างหนึ่งไหมครับ
เราชอบกินติ่มซำซิลโรสที่พลาซ่าแอทเทนี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คุณชอบกินไหมคะ
ผมชอบแต่ไม่เคยไป
ไม่เคยฮะ
นี่เขาเอาความทรงจำร่วมกันเขาเอาความทรงจำร่วมกันอย่าคิดติ้งต่างขึ้นมาเองครับคุณเอาความทรงจำร่วมกัน
ว่าไงคะคุณแม่รัตนา
ว่ายังไง
มัดซีนาบอลมัดซีนาบอล
โอ้ยว่าดูจะดู
คุณไม่ใช่ฉันคนเดียวที่สามารถจะกินเป๊ปซี่ได้เพราะ
มีใครอีกเหรอ
เสื้อตัวเนี้ยใครใส่ก็ต้องกินเป๊ปซี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่ะพ่อเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพ่อไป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 
ไปเล่นนะ
มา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 จัดไปพ่อจัดไป
เฮ้ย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 
เห็นไหมล่ะ
สุดยอด
เฮ้ย
เป็นไงครับพ่อสดชื่น
เอลซ่า เอลซ่าคิดดี
เออ
อะไรอ่ะ
เขามีไลน์ผม
เฮ้ยยังไง
ไลน์ผมชื่อเอลซ่า
แล้วมีใครบ้างอ่ะเพื่อนเราในไลน์มีใครบ้าง
คนตั้งชื่อ
คิดฮะคิด
เสียใจจังจำพี่สุนารีไม่ได้
ไหนขอเพลงกับเท้าย่าโมสักนิดหนึ่ง
ลืม
ไม่ต้องยอมแล้วนะเขามีลายสุนารีป่ะ อันนี้คือเอาตรงๆจากใจยังไงวันนี้บิวกิ้นก็ต้องตอบถูกเป็นสาวใต้
เฮ้ยชัดเวอร์
มโนรานี่คือแบบว่าฝังอยู่ในแกนร่างกายของเขาเลยเรื่องจริงนะคุณ
อ้าวสักนิด
สักหน่อยหนึ่งฮะมา
เออ
ลองด้วยฮะลองด้วย
ไม่เคยรู้ ไม่เคยถามไม่แน่ใจ
เฮ้ยอันนี้มันเพลงผมนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้แล้ว
ไม่ใช่โนราเหรอ
เราร่วมกันงานเอ้ยเราร่วมงานกันนี่นานหรือยังครับ
ร่วมงานกันนานหรือยังครับ
นานแล้วนะคะถึงปัจจุบัน
มีชื่อไหม
เริ่มนึกออก
พูดชื่อมาพูดชื่อมา
ตอนนี้ที่คิดในหัวเนี่ยมีสองคนนะครับคนแรกคือพี่ใหม่ดาวิกา
ครับ ใหม่ดาวิกา
พี่มาค่ะ
คนที่สองคือพี่ปอยตรีชดาครับ
เออ
เฮ้ยทำไมมันนิ่งอ่ะไม่ใช่นะ
มาถูกทางแล้วครับแต่อย่าเลือกผิดแล้วกัน
พูดอย่างเงี้ยแสดงว่าผิดสองคน
ไม่เชื่อตัวเองอะบิวกิ้น
ไปทางอื่นดีกว่าเว้ย
เอาอย่างนี้ไม่มีใครโกหกเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
เออไม่มีใครโกหกเลยแต่ก็ไม่มีใครสบตาบิวกิ้นเลย
ใบชื่อดีกว่าใบชื่อดีกว่า
เอาตอมครับชื่อครับ
พี่ไม่บอกชื่อแต่มันอยู่ในสองคนนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ใบสุด
ไม่มีความจริง
ไม่พี่จะไม่หลอกเรา
ก็พูดอย่างนี้ทุกเทปเลยดูอยู่
ใครต่อ
พี่เป๊กตอบ3 2 1
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกา โอ้ automatic มาก
พี่เจี๊ยบตอบ3 2 1
ต้าเหนิงค่ะ
พี่เหนิงพูดจีนได้เหรอ
ชื่อเหรอ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ตาเหนิงฮะ
แต่เป็น
ตาโชตาโช
ปอยาอะไรอู้หรือมันต้องไม่น่ารักพี่ปอยกูเต็มที่มาก
บอกชื่อกันไปหมดแล้วคุณเชื่อใครไม่เชื่อใครอยู่ที่คุณและบิวกิ้น
ลองวิเคราะห์ดูอย่างแรกคือสวยใช่ไหมแล้วก็อินเตอร์ใช่ไหมครับเป็นแบบนางแบบด้วยแล้วก็พูดภาษาจีนได้ด้วยแล้วก็มงลง ผมว่าพี่ปอยตรีชฎาครับ
อู้เก่ง
คิดว่านักร้องหลังกำแพงคือ โอ้โห ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับพี่ปอยตรีชฎาครับ
คิดว่า
เก่งมากลูก
คือปอยตรีชฎาครับมาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้ว
เก่งมาก แต่บิวกิ้นกับต้มหูคือดีจริงๆนะ ใส่อีก เก่งมาก แต่พี่ปอยก็คือใบหมดจริง
มันเหมือนไม่
<laughs> เก๋อ่ะ
มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร
เพราะว่า
เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้โอ้
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา
<laughs> ลูก เออ
ตัวฉัน
<laughs> เออ สุดยอด
ที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
โอ้ยดีใจ โอ้ย เน็กสุดยอดเน็ก โอ้
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็น
อย่างนี้
ฉันจึงเป็นอย่างนี้
มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือ เปล่า
โอ้
สวัสดีครับปอยครับ
ย
สวัสดีครับ
ค่ะพี่การ
เฮ้ยมีคนทายถูกเว้ย
ทำโป๊ะทำโป๊ะทำโป๊ะ
ทุกคนไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอะ
ไม่รู้จะใบ้ยังไงไง
ถามจริงตอนฟังเสียงปอยอะรู้เลยปะ
มีคนทายถูกนี่
จำได้แล้วหันมองกับพี่นุ้ยเลยว่าแบบ
พี่นุ้ยก็ทายถูกใช่ไหม
ถูกปะ
คือเสียงเธออ่ะมันทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่รู้จะใบ้ไปทางไหนเพราะยังไงก็คือปอยตรีชฎาเสียงนี้มีเสียงเดียว
ปอยเคยดูรายการนี้ใบยากมากของปอยง่ายนะ
ทำไมอ่ะ
เออทำไมพี่นุ้ยทำอย่างเงี้ย
พี่นุ้ยง่ายอะ
ดื่มเป๊ปซี่เลย
ราดเลยราด
เธออย่าท้าทายฉันนะปอย ฉันไม่ใช่ว่าจะให้ใครมาท้าทายฉันได้นะ
ไหนไหนฉันท้าเธอเลย
เธอ มันกินแล้วมันรู้สึกสดชื่น แล้วรู้สึกซ่า
ไม่อยากจะเชื่อ
แล้วก็รู้สึก
อร่อยฟิน
จริง ๆ คุณ
เฮ้ย
ไหนไหน
โอ้ย สุดยอด โอ้โห เป๊ปซี่รักชิบหายเลยทุกคน
ลูกค้ากลับไปแล้วเหรอ ลูกค้ากลับไปแล้ว
นี่ให้ตายเถอะยังซ่าอยู่ข้างหูดังฟอฟอฟอ
มันอร่อยซ่าแล้วก็ฟินได้อีก
เฮ้ยเปียกไปหมดทั้งตัวแล้ว
คุณทำได้ดิปรบมือให้พี่ด้วยครับยอดครับ
แต่เดินหยุด
อะไร
หยุดเลย
อะไร
มึงอ่าน ไม่ต้องลาดนะพอแล้ว ทำไมไม่ส่งเร็วกว่านี้
ทำไมตอนไหนถึงคิดว่าเป็นพี่ปอยครับ
ตอนแรกที่ฟังเสียงร้องอ่ะไม่รู้เลย
ฟังเสียง
ไม่รู้เลยคือผมอ่ะประชุมงานกับเขาบ่อยเวลาเขาพูดเขาจะมี accent ของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนมันคลิกขึ้นมาแล้วก็พอเขาพูดภาษาจีนแล้วก็เลยนึกว่าเฮ้ยมีใครบ้างที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราแล้วพูดภาษาจีนได้อะไรเงี้ยจริงๆผมเจอพี่ปอยต่อหน้าครั้งแรกวันนี้เลยครับ
จริงปะเนี่ย
ก่อนหน้านี้เราคุยกันผ่าน call แล้วก็วันที่เหมือน
เราเกิดมาเจอกันด้วยนะ
ผมไปเจอคือวันนั้นผมไม่ว่างพอดีอะไรเงี้ยครับก็ได้เจอพี่ปอยครั้งแรกเลยครับ
บิวน้องไม่รู้เลยนะว่าพี่อ่ะต้องไปเรียนร้องเพลงแล้วต้องหนีบเสียงหนักมาก
เพื่อมารายการนี้
ใช่เจ็บคอกินเป๊ปซี่หน่อยนุ้ย ฉันหน่อยนุ้ย
พูดเป็นเล่นไป
ใส่แก้วนะฉันไม่กินเดี๋ยวติด
โอ้แล้วเป็นไงรายการติดต่อไปว่าจะต้องมาเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับบิวกิ้นตัดสินใจรับเลยไหมครับเพราะน้องหรือยังไง
ตัดสินใจค่ะเพราะว่าเป็นลูกค้า VIP นี่คือเขาอ่ะเป็น CEO นะคะแล้วก็ให้โรงงานปอยผลิตแบรนด์ของเขา
ที่ทำโรงงาน
ใช่ใช่
ใช่ไหม โอเค
แล้วเป็นสาเหตุว่าทำไมมีไลน์กันแล้วกันน้องเก่งมากค่ะแล้วก็ปอยก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องทั้งงานธุรกิจแล้วก็ทั้งงานที่ได้มาออกรายการวันนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นพลังเสียงของน้องเนี่ยน้องร้องเพราะแล้วก็ติดตามผลงานน้องอยู่ตลอดนะคะ
โอ้ดีใจมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าหมายถึงกับพี่ปอยนี่เราดูเราเห็นพี่ปอยตั้งแต่เราแบบเด็กๆเหมือนกันเลย
เพิ่งเกิด
แล้วก็เหมือนกับว่ารู้จักพี่ปอยในการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาเขาทำอะไรเขาจะแบบตั้งใจสมมติว่าเราแบบเราอยากได้อะไรเงี้ยเขาทำให้เราได้หมดอะไรเงี้ยเขาแบบเก่งมากๆแล้วก็ขอบคุณที่เหมือนกับว่ามาช่วยแบบมาออกรายการเราร้องเพลงด้วยกันเลยขอบคุณมากเลยครับผม
มากค่ะ
ก็เป็นการร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกและเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยนะครับให้ฝากผลงานครับปอยครับตอนนี้สามารถติดตามอะไรปอยได้บ้างครับ
ทำโรงงานผลิต supplement นะคะแล้วก็รับวิจัยพัฒนาแล้วก็วิเคราะห์ด้วยค่ะ
ได้ครับบิวกิ้นแล้วครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยนะครับผมจะมาฝากให้กับทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับผมเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่
โยังยิ่งใหญ่
อ้โห
ซึ่งจากภาพที่ออกมาควรจะเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่า
ก็คือที่เราแซวๆกันเนี่ยวันนี้เราก็คือจะมาแนะนำเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนะครับผมกลิ่นไลม์นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นกลิ่นใหม่ที่ทางเป๊ปซี่เนี่ยปล่อยออกมาก็ไปลองกันได้สีเขียวแบบนี้นะครับผมมีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบกระป๋องนะครับก็หาซื้อกันได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยก็อย่าลืมไปลองกันนะครับผมเป๊ปซี่กลิ่นไลม์อร่อยซ่าฟินได้อีก ลองเลยครับ
อยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะครับ ก็ไปหาซื้อมาลองกันได้นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ภารกิจสุดท้ายครับทายถูกถือว่า win
เก่งมากลูกแม่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งคู่เลยที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ ขอบคุณซุปตาร์ทุกคนที่มาร่วมรายการกับเราเช่นกันนะครับ
บิวกิ้นเหมาะกับ
และสัปดาห์หน้าครับจะมีใครมาโดนแกงในรายการของผมบ้างติดตามกันให้ดี วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันจึงเป็นอย่างนี้
เก่งมาก โอ้โหแบบซี่ โอ้แน่นๆเลยอ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ The Wall Song นะคะบิวกิ้นนะคะ พี่เป๊กแล้วก็พี่เกรซค่ะ คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะเดาว่าเป็นพี่ปอยตีชดานะคะ ทุกคนในด้อมก็คือบอกว่าเป็นพี่ปอยตีชดาแน่ๆตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นพี่ปอยตีชดาจริงๆด้วยค่ะ เย้ คือแบบดีงามมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นพี่ปอยร้องเพลงที่ไหนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นออกรายการด้วยนะ แล้วก็มาออกให้บิวกิ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นลูกค้า VIP นะคะลายชื่อเอลซ่าเพราะว่าแฟนเขาตั้งให้ไอ้แก น่ารักมากเลยนะคะ เออชอบมากแล้วกุ้งอะรู้สึกว่าบิวกิ้นร้องเพลงอะไรก็เพราะทุกคน เออแล้ววันนี้บิวกิ้นมากับต้มหูที่แบบไม่ค่อยได้เห็นว่าน้องเต้นต้มหูใส่ห่วงเงี้ยค่ะทุกคนหล่อมากหล่อแบบหล่อมากอะทุกคน เออแบบโหบิวกิ้นเหมาะกับต้มหูค่ะ ใส่เข้าไปค่ะลูกใส่เข้าไป <laughs> ดีมากเลยอ่ะทุกคน โอ้วันนี้คือสนุกมากเลยนะเออน้องก็คือปล่อยจอย แล้วก็เป๊ปซี่ก็คือเข้าแบบบ่อยมากเลยนะคะเป๊ปซี่ไลม์นะคะ เออก็ไปอุดหนุนเป๊ปซี่กันนะคะทุกคน เพราะว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ก็ไปอุดหนุนพรีเซนเตอร์คนใหม่กันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย